ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ขบวนแห่สัญญาบัตรพัดยศนะครับ นี่ครับพระอาจารย์ครับ พระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับเนาะที่วัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอครับ ตำบลข้าวสารอำเภออำเภอจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับ ขบวนการเริ่มแห่มาตั้งแต่ ทางเข้าหมู่บ้านครับแต่ว่าตอนนี้ก็มา ฮอดบริเวณวัดครับกำลังแห่รอบพระ โบสถ์หรือพระอุโบสถอยู่ครับพี่น้องนะครับหน่วยงานและการอบต.ตำบลข้าวสารนะครับเนาะ นะครับ ทั้งเบิดเลยครับ ก็ตามด้วย ผู้นำชุมชนนะครับเนาะ ผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ผู้ซอยนะครับเนาะนี่ครับในเขตตำบล ข้าวสารนะครับพี่น้องนะครับมาร่วมแห่ สัญญาบัตรพัดยศ พระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับ นะครับสวัสดีครับ แห่รอบศาลาอยู่ครับแห่ท่ามกลาง สายฝนครับพี่น้องฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ นี่ครับขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนนางรำนะครับเนาะ นางรำเนี่ยนำงานครับ นะครับหาดอกไม้พานพุ่มนะครับ ทั้งหมดเลยครับนี่ครับ พานพุ่มพานดอกไม้ครับ ทีมนี้กับพาพี่น้องมา เที่ยวชมงาน คล้ายๆกับเป็นงานประเพณีก็ได้ครับเนาะประเพณีหรืองานในชุมชนนะครับแต่ว่าดันโดดยังมีที่หนึ่งครับพี่น้องที่ พระครูหรือที่ได้รับสัญญาบัตรพัดยศนะครับเนาะ แต่มีทั่วประเทศครับเนาะโดยประมาณก็500 กว่ารูปนะครับเนาะที่ได้รับสัญญาบัตรพัดยศเป็น พระครูชั้นเอกนะครับเนาะ นี่ครับตามด้วยขบวนนางงามนะครับ หรือ พานพุ่มนะครับเนาะ พานดอกไม้ครับนี่ครับ แล้วเสร็จจากขบวนนี้ก็จะมีวิธี ทำพิธีบายศรีภายในศาลานะครับเนาะศาลาหรือโบสถ์ทั้งด้านหน้านะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ถึงขั้นตอนแห่รอบ ศาลารอบโบสถ์อยู่ครับนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ยาวๆไปเลยครับพี่น้อง ที่นี่ก็มาทำบุญน้ำกันนะครับเนาะทำบุญร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับ ที่มีพระอาจารย์นะครับได้ เลื่อนยศนะครับเนาะ เลื่อนยศขึ้นเป็นชั้นเอกนะครับเนาะ ครับแต่โน้ตยังมีแค่นี้ครับพี่น้อง นะครับภายใน ชุมชนหมู่บ้านนะครับก็ มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับเนาะรำบุญร่วมกันในที่นี้ครับ นี่ครับ มี พระสงฆ์ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นำชุมชนนะครับเนาะในเขตตำบลข้าวสารครับมาร่วมแห่ อนุโมทนาบุญใหญ่ครับพี่น้อง เป็นบุญไงครับ มีน้องๆหนูครับมาร่วมแห่น้ำครับ นี่ครับ สัญญาบัตรทั้งด้านหน้าเนี่ยพี่น้องที่ พ่อผู้ใหญ่นะครับเนาะ ผู้นำชุมชนถืออยู่ครับ นะครับพระอาจารย์ครับ ตามด้วยคณะสงฆ์นะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศระยะไปเลยครับ นี่ครับจะมีพันพุ่มพันดอกไม้ครับพี่น้อง ผ่านพุ่มพันดอกไม้หน่วยงานราชการนะครับเนาะ หน่วยงานราชการอบต.ตำบลข้าวสารนะครับ มาร่วมนะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยผู้นำชุมชนนะครับเนาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ครับ ในเขตตำบลข้าวสารครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับครบนาจะครบรอบแล้วครับ นี่ครับครบสามรอบแล้วพี่น้อง นี่ครับงานบุญใหญ่ครับ บุญใหญ่นะครับของ ชุมชน บ้านหอตำบลข้าวสารอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องเดี๋ยว ให้ชมภาพ บรรยากาศ ขบวนแห่ สัญญาบัตรพัดยศพระครูนะครับเนาะเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวกบ้านหอ ตำบลข้าวสารอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับกำลังจะขึ้นภายในพระอุโบสถแล้วครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลัง ขึ้นมาที่พระประธานนะครับเนาะภายใน ศาลาครับเพื่อทำพิธี บายศรีนะครับเนาะนี่ครับทั้งอยู่ทั้งด้านหน้าของผมนะครับพี่น้อง นี่ครับก็มีญาติโยมหน่วยงานราชการ ภายในเขตตำบลข้าวสารนะครับเนาะมาร่วมพิธีครับ นี่ครับภายในบริเวณภายในศาลานะครับเนาะพี่น้อง ก็ประดับด้วยดอกไม้นะครับสวยงามครับนี่ครับ จะมีวิธี บายศรีนะครับเนาะบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นประเพณีทางอีสานนะพี่น้อง นี่ครับตอนนี้คณะกรรมการ ภายในหมู่บ้านหน่วยงานราชการผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะกำลังขึ้นมาบนศาลาครับเพื่อทำพิธี บายศรีนะครับเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็เพิ่งมาถึงภายในโบสถ์หรือศาลานะครับเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม
ลำดับที่ 4ก็จะเป็นพิธีถวายมุทิตาสก
ทำพิธี บายศรีนะครับเนาะ
พระครูวิวิตอรัญธรรม
นะครับบรรยากาศภายในโบสถ์ครับพี่น้อง
วิจำนวน 4ชุด
งานสัญญาบัตรพัดยศนะครับเนาะพระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับ
และจะต่อด้วยการ
พระครูเจ้าอาวาส
รำถวาย
วัดลาดนะครับเป็นชั้นเอกฝ่ายวิปัสสนาธุระนะครับเนาะนี่ครับ
จำนวน 3ชุด ได้แก่ ชุดที่ 1รำถวายจากโรงเรียนบริบาลขุนเขต
นี่ครับ พระอาจารย์ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ
ชุดที่ 2 รำถวายโดยคณะแม่บ้านบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่ก็พาพี่น้องมาร่วมงาน สัญญาบัตรพัดยศนะครับเนาะนี่ครับ
ชุดที่ 3
เอาบุญมาฝากพี่น้องครับ
รำถวายโดยคณะอสม
นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มพิธีสงฆ์ภายใน
และแม่บ้านชุมชนบ้านดอนหอหมู่ที่6
โบสถ์นะครับเนาะ EP นี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งงาน
ลำดับที่ 6ก็จะเป็นการขับ
ไปพี่นี้ทางอีสานนะครับเนาะ
ลำล่อง
ส่วน EP หน้าหรือกิจกรรมหน้าจะพาพี่น้องไป
มุทิตาถวาย แด่พระครูวิวิตอรัญธรรมวิ
รับ ชมไปเที่ยวไปเบิ่งเมืองไหนก็
โดยหมอลำกิติพลแก้วปากดี
ฝากทุกท่านกดติดตามให้เด้อพี่น้องเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
และต่อด้วยพิธีสู่ขวัญให้แก่ท่านพระครูวิวิตอรัญธรรม
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ